สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะไม่นำวิธีการเข้า iCloud ผ่านเว็บไซต์เพื่อไปลบรูปภาพนะครับ พอดีมีน้องสอบถามนะครับว่าเขาต้องการลบรูปภาพใน iCloud แต่เผอิญว่าในสมาร์ทโฟนหรือ iPhone เนี่ยเขาปิดฟังก์ชันการ sync กับ iCloud แล้ว แต่ต้องการเข้าไปลบรูปภาพที่เหลืออยู่นะครับที่อยู่บน iCloud ทำได้ไหม ผมเลยจะแนะนำผ่านเข้าไปเว็บไซต์ครับ ซึ่งขั้นตอนในการเข้าไปที่ iCloud ผ่านเว็บไซต์ และเข้าไปลบรูปนั้นทำยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเข้า iCloud ผ่านเว็บไซต์ เพื่อไปลบข้อมูลรูปภาพนะครับ ง่ายๆเลยครับ ก็คือเริ่มต้นให้เข้ามาที่ link ของ iCloud ด้านล่างครับ กดเข้ามาจะเจอหน้านี้ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมี Apple ไอ ดี เพราะเราต้องเป็นเจ้าของของ Apple ไอ ดี นั้นนะครับ iCloud นั้นนะครับ ก็ให้ใส่ Apple ไอ ดี จากนั้นนะครับ ก็คือกด next ครับนะครับ จากนั้นให้กด password ครับ แต่ก่อนจะกด password เนี่ยเขาถามก่อนนิดนึงว่าต้องการให้อยู่ในระบบนี้หรือเปล่า ก็คือพอเรากดไปปุ๊บ ถ้าเกิดเราตั้งค่าตรงนี้ติ๊กไว้นะครับ มันก็จะจำค่าในเว็บเบราว์เซอร์นี้ เวลาเราเข้ามาที่ iCloud ใหม่ ก็ไม่ต้องมานั่งล็อกอินแล้วนะครับ ก็คือมันจะจำค่าไว้เลยนะครับ ถ้าต้องการความปลอดภัยก็ติ๊กออกครับนะครับ อันนี้กด next ครับ จากนั้นก็จะเข้ามาในส่วนของการยืนยันนะครับ จริงๆก็คือถ้าเกิดใครที่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ก็คือมันจะมีการส่งรหัสผ่านนะครับ มาที่ตัวสมาร์ทโฟนก็คือ iPhone ของเรา แล้วก็ต้องใส่รหัส หก หลักที่อยู่จาก iPhone ของเราเนี่ยมาที่ในตัวของ iCloud ตรงนี้นะครับ บนผ่านเว็บไซต์ เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของ จากนั้นก็คือจะเข้ามาหน้านี้ได้เลยนะครับเผอิญว่าพี่ก๊อฟเคยยืนยันแล้วก็เลยไม่ได้มีหน้านั้นนะ ก็คือเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีข้อมูลบน iCloud ที่ Apple เก็บไว้ให้เรานะครับ ก็จะมีเรื่องของ Mail Contact ปฏิทินนะครับ รูปภาพโน้ตต่างๆ แล้วก็คือการค้นหา iPhone ด้วยนะครับ เราจะมาดูรูปภาพครับ กดไปที่ Photo ครับ พอกดมาที่ Photo เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการพูดถึงรูปภาพทั้งหมดของเรานะครับ รูปที่มีการทั้งหมดนะครับ มีระยะเวลาวันที่นะครับปรับขนาดดูนะครับ อันนี้นะครับนะครับ อันนี้เราปรับได้นะครับ รูปแบบนะครับอ่ะนี่ก็คือการคุณสามารถเข้ามาดูรูปภาพตรงนี้ได้หมดนะครับอ่ะวิธีการลบทำยังไงนะครับ ติ๊กครับ แล้วกดตรงนี้ฮะลบนะครับ ก็คือกด delete ได้เลยครับ หรือถ้าต้องการดาวน์โหลดแล้วครับ คือติ๊กไปที่รูปภาพนะครับ แล้วกดตรงนี้ฮะ เมฆตรงนี้กดดาวน์โหลดครับ ก็กลับมาเก็บเรานะครับ เก็บไว้ในเครื่องของเราได้นะครับ กรณีที่เราต้องการเขาเรียกว่า backup ก็ได้นะครับ อันนี้ลบก็ได้ backup ก็ได้นี่ครับ คือขั้นตอนในการเข้าไปลบรูปภาพบน iCloud นะครับ คือใครที่ต้องการมี iCloud น้อยจริงๆแล้วก็คือเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็ดาวน์โหลดรูปภาพเราเก็บไว้ก่อน แล้วก็ลบใหม่นะครับ แล้วก็เปิด sync ใหม่ก็ได้ครับ ก็คือเป็นการช่วยในการประหยัดพื้นที่บน iCloud ได้ง่ายๆครับ และนี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆครับสำหรับการเข้า iCloud ผ่านเว็บไซต์ที่จะเข้ามาดาวน์โหลดหรือลบรูปภาพของเราได้ง่ายๆครับ ใครที่ใช้งาน iCloud อยู่ลองนำไปใช้งานกันดูครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ